พี่ได้อันนี้มาลอง เครื่องปั่นหั่นบดอาหารของ Simplus จะให้มา สอง โถ โถปั่นน้ำได้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เครื่องปั่นเนี่ย พี่เคยรีวิวที่เป็นแบบพามาแล้ว เราจะรู้อยู่แล้วว่าประสิทธิภาพของการปั่น Simplus เลิศเบอร์ไหน ดังนั้นพี่จะขอผ่านตัวนี้ สนใจน้องตัวนี้ก่อน โถนี้จะเป็นโถปั่นเนื้อสไลด์ผักได้ ที่สำคัญเขาบอกว่ามันสามารถที่จะปอกเปลือกกระเทียมได้อย่างง่ายดาย วิธีใช้ของเขาก็คือต่อเข้าไปกับตัวเครื่อง แล้วเราก็บิด มันจะมี สอง step ตามความแรงเลย ปั่นเนื้อก็คือให้ใช้เบอร์สอง ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งก็จะเป็นพวกน้ำที่มันจะเป็นของเหลวหน่อย ก็จะมีตัว pause อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะทุกคน มีตัวใบมีดให้หลายตัวมาก หั่นผักเนี่ยหั่นได้ทั้งเป็นแว่นๆแล้วก็เป็นฝอยๆ มันมีสองแกนอย่างนี้นะทุกคน ที่ขูดฝอยก็คือฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะเอาอีกฝั่งหนึ่ง
มันเร็วมากเลยอะ
แล้วก็ตัวปั่นเนื้อเบอร์สอง ได้แล้วเหรอ
อันนี้คือเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สาม
อันนี้คือไม่มีละ ไม่มีเบอร์เลยตอนนี้ ไม่ถึงห้านาทีอ่ะ
อืม
คนนี้ไว้สำหรับปอกกระเทียมนะ เราจะมีทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนเลย กระเทียมกี่เม็ดดีคะคุณลูกค้า อุ๊ยอุ๊ยเอาเอาหนึ่ง โอ้ my god โอ้ my god ต้องใช้อันนี้ปิดนะทุกคน รุนแรงรุนแรง ดูให้เบอร์หนึ่งไอจริงปะเนี่ย โอ้โห มีการแยกจริงๆนะ ฝาเขาอะเหมือนเราต้องกดเพื่อที่จะบิดเทภาพรวมให้ดูก่อนชูเขามีการแยกให้จริง น้องคนนี้นวลเนียนเลยไหมจ๊ะ มันก็จะมีอันที่ไม่ออกนะ พี่มองว่าให้แยกออกมาแล้วมาปั่นอีกที ลองกับกระเทียมไทยดู เบอร์หนึ่งดีไซน์ของนางสวย ราคาก็ดี ใช้งานก็ง่าย รับประกันหนึ่งปี เสียก็ไม่ต้องซ่อมเปลี่ยนเครื่องได้เลย ขนาดนี้ซื้อได้แล้ว คือผลงานกระเทียมไทย แยกได้จริงทุกคน ว้าวหน้าที่ของเราก็แค่แกะเปลือก หน้าที่เก็บเปลือกให้เป็นพี่เว็บทำ